วัสดีครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่จะมาแนะนำแอป Auto Click ตัวใหม่นะครับที่พี่ใช้งานอยู่นะครับจริงๆเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวใหม่หรอกแต่มันเป็นอันใหม่ที่พี่เอามาใช้งานแทน Auto Click ตัวเก่านะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะเปรียบเทียบให้ดูด้วยนะครับว่าอันใหม่เนี่ยมันดีกว่ายังไงหรือว่ามันไม่ดีกว่ายังไง ทุกคนก็พิจารณาในการใช้งานกันเองแล้วกันนะครับคลิปนี้เนี่ยพี่จะมาเปรียบเทียบให้ดูแล้วก็พี่เปลี่ยนกลับมาใช้แล้วเนี่ยพี่ไม่ได้เปลี่ยนกลับไปใช้ของเก่าเลยนะครับตรงนี้ก็แล้วแต่ทุกคนลองดูคลิปนี้เพื่อเป็นการตัดสินใจแล้วกันนะครับทุกคนอ่ะทุกคนจะเห็นว่าพี่เปิด MuMu ทิ้งไว้สองอันนะครับทุกคนเดี๋ยวจอบนเนี่ยนะครับจอบนเนี่ยจะเป็นตัวแอปตัวใหม่นะครับทุกคนส่วนจอล่างเนี่ยก็จะเป็นแอปตัวเก่านะครับสำหรับแอปตัวเก่าเนี่ยก็จะชื่อว่า Auto Clicker ตรงนี้นะครับทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วใช่ป่ะทุกคนนี่นะครับนี่คือตัวเก่านะครับเราสามารถกด setting ได้ก่อนนะครับว่าเราจะใส่กี่วินะครับนี่กี่มิลลิวินะครับก็คืออ่ะเป็นห้าร้อยแล้วกันห้าร้อย millisecond ก็คือ ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับก็คือครึ่งวินั่นแหละนะครับทุกคนอ่ะตั้งไว้ห้าร้อยนะครับทุกคนอ่ะแล้วก็อ่ะตรงนี้มันขึ้นโฆษณา ยู จี Phone เฉยเลยทุกคนเดี๋ยวดูโฆษณาแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะกด skip ไปนะครับทุกคนแล้วก็กดกากบาทไปนะครับประมาณนี้จากนั้นนะครับตัวเก่านะอันนี้พี่จะเรียกว่าตัวเก่านะครับ Auto Clicker นะครับกด Enable ไปนะครับทุกคนอันนี้นะครับแล้วก็เป็น New Config นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาทิ้งไว้ที่หน้านี้ก่อนนะครับทุกคนอันนี้คือจอตัวเก่านะครับส่วนตัวใหม่นะครับเดี๋ยวมาดูที่จอบนนะครับเดี๋ยวเราไปโหลดกันนะครับก็เข้าไปที่ Play Store นะครับทุกคนนะแล้วก็ให้ทุกคนนะครับพิมพ์ว่าผู้ช่วยคลิกนะครับถ้าเกิดใครอยากใช้เหมือนพี่นะครับนี่นะครับพิมพ์ว่าผู้ช่วยคลิกอันแรกเลยนะครับทุกคนเนี่ยพิมพ์ว่าผู้ช่วยคลิกภาษาไทยนะครับให้ทุกคนนะครับไปดาวน์โหลดอันที่มันเป็นยอดดาวน์โหลดนะครับสิบล้านนะครับนี่เห็นปะเนี่ยสิบล้านนะครับนี่รูปภาพประมาณนี้นะครับ Auto Clicker นะครับ Click Assistant นะครับทุกคนนะ install ไปเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวรอมันติดตั้งแป๊บหนึ่งนะอ่าทุกคนเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับก็กด Open นะครับทุกคนนะกด Open เข้าไปแบบนี้นะครับเดี๋ยวมันจะเด้งไปที่หน้าอันนี้นะครับให้เรากด Agree นะครับตรงนี้ทุกคนมองเห็นปะกด Agree นะครับกด Agree ไปนะมันก็จะเด้งมาเหมือนตัวเก่านะเห็นปะเนี่ยอันนี้คือตัวเก่านะมันเป็น off อยู่นะครับก็คลิกเข้าไปหนึ่งทีแล้วเปิดเป็น on ไว้นะครับนี่ก็กด allow นะครับประมาณนี้นะครับทุกคนจากนั้นนะครับก็กด start อ่ะอย่าเพิ่งกด start ครับตรงนี้ทุกคนจะมองเห็นกันหรือเปล่าเนี่ยพี่ต้องขยายจอใหญ่ป่าวะขยายจอใหญ่ได้ปะอ่ะอันนี้คือขยายจอใหญ่ให้ดูกันชัดๆอันนี้คือ Auto Click ตัวใหม่ที่พี่ใช้งานอยู่นะครับทุกคนหลักๆนะครับก็ตั้งค่าตรงนี้นะพี่จะตั้งไว้ที่ห้าร้อยนะครับทุกคนห้าร้อยก็คือเหมือนกับตัวเมื่อกี้นะครับที่ตั้งไว้ห้าร้อยนะครับก็ตั้งตรงนี้ไว้ห้าร้อยแล้วก็กด start service นะครับทุกคนอ่ะตรงนี้นะครับมันก็จะให้เรา มันจะถามแล้วว่าให้เราดูวิดีโอก่อนหรือว่าให้เราอัปเกรดเป็น วี ไอ พี นะครับตรงนี้เนี่ยให้เราเลือกเป็นดูวิดีโอนะก็คือใช้งานฟรีนะครับทุกการเข้าเนี่ยมันต้องดูโฆษณาของเขานะครับแต่ว่าถ้าเราสมัครเนี่ยรู้สึกว่าห้าร้อยบาทนะครับมันจะเป็นแบบถาวรนะครับพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้สมัครนะครับพี่ใช้ฟรีนะครับก็กด watch video แล้วกด continue นะครับทุกคน อ่าตรงนี้เนี่ยทุกคนต้องดูคลิปนะครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นโฆษณาของเขาอ่ะก็คือต้องดูไป สามสิบ วินะครับทุกคนเดี๋ยวตัดไปตอนโฆษณาจบเลยนะครับทุกคนเนาะอ่าทุกคนเมื่อโฆษณาจบแล้วก็กดกากบาทไปได้เลยนะครับทุกคนนี่แอปมันก็จะเด้งประมาณนี้นะครับ เราก็กดโค้ดไปเลยไม่ต้องไปสนใจเหมือนเป็นการสอนการใช้งานนะครับ นี่นะครับถ้าเกิดว่ามันขึ้นเป็น stop service แบบนี้แปลว่าเราเปิดใช้งานแอปเรียบร้อยนะครับ ทุกคนก็กดไปที่หน้า MuMu นะครับมันก็จะเด้งมาแบบนี้นะครับ ทุกคนอ่ะพี่ขอเป็นจอเล็กเหมือนเดิมนะครับ นี่จอประมาณนี้เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ทุกคนเห็นปะก็จะมีแท็บขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้มันเป็นเวลานะครับ สมมุติสมมุติพี่กดกด run เนี่ยปุ๊บไอตัวเวลามันก็จะนับด้วยนะครับทำให้เรารู้ว่าเรา run auto click มากี่ชั่วโมงแล้วนะครับ ทุกคน แต่อย่างตัวเก่าเนี่ยเราไม่รู้นะครับว่าเรา run มากี่ชั่วโมงแล้วเราต้องจับเวลาเองนะครับ ทุกคนอ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะไปให้ดูความแตกต่างนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบกันในเกม Anime Last Stand นะครับ เดี๋ยวเราไปลอง AFK นะครับทุกคน เดี๋ยวเข้าไปเจอกันในเกมเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวพี่เปิด Roblox ทั้ง สอง จอให้ดูนะครับ ก็จะเป็นรหัสพี่กับรหัสของน้องใน Discord นะครับทุกคนนะ เดี๋ยวตัดไปเจอกันในเกมเลยนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็เข้ามาในเกม Anime Last Stand กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่ขอเสริมนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดใครที่ไม่สามารถกดเดินได้นะครับ เห็นปะกดตัว ดับเบิลยู เอ เอส ดี เนี่ยมันจะเดินไม่ได้นะทุกคนต้องคลิกลากตรงนี้นะครับทุกคน แต่ถ้าเกิดใครคลิกลากแบบพี่ไม่ได้แบบนี้นะครับ ทุกคนใครคลิกลากแบบนี้ไม่ได้นะครับ ให้กดไปที่รูปคีย์บอร์ดตรงนี้นะครับ กดไปที่รูปคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็เลือกเป็นตัวนี้นะครับอ่า don't use the ไอ้นี่นะครับเนี่ยอะไรมันอ่านว่า skim เหรออะไรสักอย่างเนี่ยก็กดตรงนี้นะ ประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็ลองเดินดูนะครับ ส่วนการตั้งค่าเนี่ยก็จะตั้งเป็นประมาณนี้นะครับ setting เนี่ยก็จะเป็น default dynamic นะครับ แล้วก็เป็น default follow นะประมาณนี้นะครับทุกคนเผื่อใครเดินไม่ได้เนาะแต่ว่าเราก็ใช้เมาส์เลือกได้แบบนี้ครับ ใช้เมาส์ในการเดินแทนนะครับ ทุกคนนี่ก็เมาส์คลิกลากไปนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปทดสอบ auto click ใน raid กันดีกว่านะครับทุกคนนะเดี๋ยวพี่จะเล่นเป็น raid สามแล้วกันนะครับในการทดสอบนะครับ ทุกคนอ่ะจอที่สองก็ไปนะครับ dash ไปแบบนี้นะครับ ทุกคนนะโอเค เดี๋ยวไปเจอกันใน raid เลยนะครับอ่ะทุกคนเมื่อเข้ามาใน raid แล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะให้ดูความแตกต่างของ auto click ตัวเก่ากับตัวใหม่ก่อนนะครับทุกคนอ่ะตัวเก่านะครับเราก็จะบวกปุ่มมันก็จะได้เป็นเลขหนึ่งมาแบบนี้ใช่ป่ะทุกคนนี่บวกปุ่มเป็นเลขหนึ่งมาแบบนี้นะครับอ่ะแล้วก็ถ้าเกิดเราอยากวางตัวเนี่ยเราต้องทำสองปุ่มใช่ป่ะเดี๋ยวพี่ขอปรับ speed เป็นคูณหนึ่งก่อนละกันนะครับมันจะได้ไม่จบเร็วนะอ่ะถ้าเราอยากวางตัวเราต้องทำแบบนี้ใช่ป่ะสองสามแบบนี้ใช่ป่ะทุกคนอ่ะสองสามเดี๋ยวพี่ทำของเก่าให้ดูก่อนเวอร์ชันเก่าที่เราใช้งานนะครับแล้วเราก็กดเล่นใช่ป่ะเราก็รอเงินให้มันเป็นหกร้อยห้าสิบก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวรอเงินหกร้อยห้าสิบแป๊บนึงนะครับมันก็จะวางตัวเอ่ออะไรแล้วว่าเรนโงคุได้ใช่ป่ะทุกคนอันนี้ให้ทุกคนโฟกัสที่จอล่างก่อนนะเห็นป่ะประมาณนี้นะครับคือวางสองอันใช่ป่ะทีนี้นะครับอ่ะถ้าเกิดว่าเราอยากอัพตัวเราก็ต้องเอาเลขสี่มาไว้ตรงประมาณนี้ของเรนโงคุใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวพี่กดแบบนี้ก่อนอ่ะเลขสี่มาไว้แบบนี้ใช่ป่ะแล้วเราก็ต้องเอาเลขห้าเนี่ยมาไว้แบบนี้ใช่ป่ะทุกคนที่ใช้งานกันแบบปกตินะครับทุกคนประมาณนี้มันถึงจะอัพตัวได้เห็นป่ะเดี๋ยวดูดิมันอัพตัวให้เราไหม อ่ะเห็นปะอัพไหมอัพไหมเห็นปะโอเคมันอัพตัวได้เรียบร้อย อันนี้คือรูปแบบปกติที่เราใช้งานนะครับ ทุกคน แต่แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเก่านะครับ ทุกคนถ้าเกิดเอ้ยไม่ใช่ถ้าเกิดเป็นตัวใหม่นะทุกคนก็บวกปุ่มมาเหมือนกันนะครับ เลขหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทุกคนอันนี้เราตั้งค่าไว้อยู่แล้วนะครับที่ห้าร้อยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับคือการคลิกนะครับ ถ้าเกิดใส่หนึ่งก็คือคลิกหนึ่งครั้ง ถ้าเกิดใส่สองก็คลิกสองครั้งนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใส่สามก็คลิกสามครั้ง ส่วนเลขห้าสิบตรงนี้เป็นการไม่ไม่ต้องไปตั้งค่านะครับ ก็คือปล่อยมันไว้ที่ห้าสิบเนี่ยแหละ เออ ก็คือประมาณพี่ไม่ได้ตั้งค่าเลขนี้นะครับ พี่จะตั้งแค่ตรงนี้นะครับห้าร้อยกับเลขหนึ่งนะครับ ตรงนี้ อ่ะ จากนั้นนะครับ พี่จะวางตัวพี่ก็บวกเลขสองมานะครับ ทุกคน บวกเลขสองมานะครับ แล้วก็พี่จะใส่เป็นสามเลยครับ พี่ต้องการให้เลขสองเนี่ยคลิกทั้งหมดสามครั้งไว้ทุกคน อ่ะทุกคนดูนะ ดูความแตกต่างนะ อ่ะกดไปครับ ดูนะครับ อ่ะถ้าเกิดปัญหาแบบนี้ก็กด don't show again นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ไปนะครับ โอเค ดูนะครับ มันจะวางกาโร่ให้พี่ วางไหมกาโร่ อ่ารอแป๊บหนึ่งนะครับ ทุกคน อ่า ทุกคนเห็นปะมันวางกาโร่ได้แล้วทีนี้นะครับ เราก็ต้องการที่จะอัพตัวใช่ป่ะ เราก็เพิ่มเลขสามมาเว้ยทุกคน เลขสามเนี่ยใส่แค่หนึ่งพอนะครับ เลขสามเนี่ยใส่ไว้แค่หนึ่งพอนะครับ ตรงนี้ประมาณนี้ก็คือเลขสามเป็นการอัพตัวนะครับ ทุกคนประมาณนี้นะครับ อ่ะพี่ก็จะกดเล่นให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า ประมาณนี้นะ ทุกคนเห็นป่ะ พี่ใช้ปุ่มแค่สามปุ่มนะครับ พี่ก็สามารถวางอัพได้แล้วนะครับ ทุกคน ประมาณนี้ทุกคนเห็นป่ะ มันอัพยัง มันอัพยังกาโร่อะนี่อัพเรียบร้อยนะครับ อัพได้เห็นป่ะ อัพได้เรียบร้อยนะครับ ทุกคน ทำไมเราต้องใส่เลขสองไว้สามครั้งนะครับ การคลิกสองครั้งคือการวางตัวเนาะ แล้วการใส่เลขสามเนี่ยก็คือเป็นการคลิกย้ำไปที่ตัวอีกหนึ่งครั้ง เพื่อที่เราจะอัปเกรดตัวละครได้นะครับ ทุกคนนะ ถ้าเกิดว่าเราใส่แค่สองเนี่ย มันก็จะอัพตัวไม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็ต้องใส่เป็นเลขสามไว้นะครับ ทุกคนประมาณนี้นะ ส่วนตัวอัพตัวเนี่ยก็ใส่เป็นเลขหนึ่งไว้ก็พอนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่เลขสามหรือเลขสี่เลขห้าเนี่ย มันมีโอกาสที่จะเอากาโร่มาวางตรงนี้นะครับ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งสองแอปเนี่ยก็ใส่เป็นเลขหนึ่งไว้นะครับ ทุกคนประมาณนี้นะ เอ้ยไม่ใช่ดิ ไอตัวเนี้ยมันมันคลิกแค่หนึ่งครั้งอยู่แล้วนะครับ แอปแอปเก่าเนี่ยมันจะคลิกแค่หนึ่งครั้งอยู่แล้ว แต่ว่าแอปตัวใหม่เนี่ยพี่สามารถให้มันคลิกอัปเกรดสิบครั้งก็ได้นะอ่ะสมมติพี่ใส่เลขสิบห้านะทุกคนนะดูนะ พี่ใส่เลขสิบห้าทุกคนดูนะ มันจะคลิกอัพกาโร่สิบห้าครั้งเลยเว้ยทุกคน ดูนะ ดูนะมันจะขึ้นคำว่าเห็นปะทุกคนสังเกตเดี๋ยวดูนะ รอแป๊บหนึ่งนะ อ่ะรอให้มันกดเลขสามก่อนนะครับ ทำไมมันนานจังวะ อ๋อ พี่คูณหนึ่งนี่ว่ะพี่คูณหนึ่งมันก็เลยแบบรู้สึกนานว่ะ นี่เห็นปะเห็นปะมันจะบอกว่าเงินเราไม่พออัปเกรดหลายครั้งเห็นปะทุกคนปะที่มันขึ้นสีแดงๆมาคือการคลิกทั้งหมดสิบห้าครั้งนะครับ เนี่ยทุกคนประมาณนี้นะ อารมณ์แบบนี้เข้าใจปะจากนั้นนะครับ เราก็กดเลขสี่มาไว้สำหรับการ replay หรืออะไรประมาณนี้นะครับ ทุกคน อย่างของเก่าก็เหมือนกันนะครับ กดเลขสี่มาการเป็น replay นะทุกคน แล้วก็เอ่อข้อดีสำหรับตัวเก่านะครับสำหรับแอปตัวเก่านะครับ เราสามารถเซฟเนี่ยเซฟได้เยอะมากนะครับ รู้สึกว่าอาจจะไม่จำกัดเลยด้วยซ้ำนะครับ ไอตัว save config เนี่ยเราก็ตั้งชื่อใช่ป่ะตั้งชื่อว่าอ่าอันนี้คือของเก่าใช่ไหมทุกคนก็ เอ เอฟ เค อ่ะเอามาพี่สมมุติให้ดูแล้วกันนะครับ ทุกคน เอ เอฟ เค rate สาม อืม อันนี้คือการเซฟของเก่านะครับ มันก็จะเซฟปุ่มให้เราทั้งหมด หก ปุ่มนะครับ แต่ว่าไอของใหม่เนี่ยเราจะใช้แค่ สี่ ปุ่มเองนะครับนะ อ่ะ อันนี้ก็กดไปที่รูปเซฟนะครับ แผ่นเซฟแผ่นดิสนะครับ แล้วก็เลือก เอ เอฟ เค นะครับ นี่พิมพ์ว่า เอ เอฟ เค นะครับ เอ เอฟ เค แบบนี้นะครับทุกคน แล้วก็อ่ะ rate สามเหมือนกันนะครับ ก็กดเซฟไปแบบนี้ ปั้งเขาให้นะครับทุกคน แต่ว่าอันนี้นะครับมันจะเซฟได้แค่ สาม อันนะครับทุกคน อ่ะ เลขสี่ไว้ตรง replay แบบนี้นะครับ อ่ะ เลขสี่ไว้ตรง replay อันนี้เลขหกก็ขยับมาตรง replay แบบนี้นะครับทุกคน ประมาณนี้ อันนี้เรากดเล่นไปก่อน เพื่อที่จะคุยกันต่อได้นะครับทุกคน อ่ะ ข้อเสียก็คือไอตัวไออันใหม่เนี่ย auto click อันใหม่นะครับ มันสามารถเซฟทับตรงเนี้ยได้แค่ สาม ครั้งนะครับ สมมุติพี่เอ่อเซฟอีกทีหนึ่งได้ไหมเซฟทับไม่ได้เว้ย เอ่อ จริงๆก็ได้แหละ แต่ว่าขอเปลี่ยนชื่อให้ดูแล้วกัน อ่ะ เป็น สาม หนึ่ง แบบนี้แล้วกัน อ่ะ แล้วก็ อ่า สาม สาม แบบนี้แล้วกัน แล้วถ้าเกิดว่าพี่เซฟอีกอันหนึ่งมันไม่ได้นะ ถ้าจำไม่ผิด เห็นปะมันบอกว่าให้เราอัปเกรดเป็น วี ไอ พี นะครับ เพื่อให้เราจะสามารถ เอ่อ เซฟได้เยอะกว่านี้นะครับทุกคน แต่เวลาเราลบก็ลบไปเลยนะครับ เนี่ยก็ลบแบบนี้ได้เลยนะครับ ทุกคน อ่ะ ลบไปเลยประมาณนี้นะครับ ส่วนไอ้ของเก่าอ่ะ ข้อดีคือมันได้เยอะไง เออ ของเก่ามันได้เยอะ อันในเวลาพี่กดเล่นก็จะเป็นอย่างนี้ ทุกคนดูความแตกต่างกันแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วก็อันนี้นะครับ มันจะบอกเวลาด้วยเห็นปะเห็นปะมันจะมีเวลานับอยู่ตรงนี้นะครับ ไอตัว auto click อันใหม่นะครับ มันจะรู้เลยว่าเรา เอ เอฟ เค มากี่ชั่วโมงแล้วนะครับ ทุกคน สมมุติใครปล่อยไว้ เอ่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือปล่อยไว้ทั้งคืนเนี่ย ตื่นมาอีกทีก็ เอ้ย มันเพิ่ง สิบสี่ ชั่วโมงเองเหรอ แปด ชั่วโมงเองเหรอ อะไรประมาณนี้เราก็จะรู้นะครับ ทุกคน อันนี้คือข้อดีของมันนะครับ แล้วก็เท่าที่พี่ลองใช้งานนะครับ ไอ้ตัวใหม่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ คือพี่ปล่อยไว้เนี่ย เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็ไม่ได้มีเด้งไม่มีหลุดอะไรนะครับ ทุกคนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่มองว่าตัวใหม่เนี่ยค่อนข้างดีเลยนะ อันนี้เขาไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะทุกคน แต่ว่ามันใช้ดีเพราะว่าปุ่มมันใช้น้อยกว่าไง เออ พี่มองว่าปุ่มมันใช้น้อยกว่า อันเนี้ยปุ่มมันคือแบบบางทีเราวางเลขสองกับเลขสามเนี่ย สมมุติถ้าเกิดเราวางไม่ตรงนะครับเนี่ย ไอเนี่ยสองสามเนี่ย ถ้าเราวางไม่ตรงมันก็ไม่วางตัวนะ แต่ว่าอันเนี้ยคือเราใช้เลขสองอันเดียวเลยไง เนี่ยต้องกดหยุดก่อนนะ ถ้าเกิดจะแก้ไขนะ อ่า ใช้เลขสองอันเดียวแล้วก็บอกให้มันคลิกตรงนี้เลยย้ำๆไปสามทีนะครับ มันก็จะวางตำแหน่งนี้ได้เลยนะครับ อันนี้พี่ชอบมากทุกคน เออ โคตรดีทุกคน โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปเปรียบเทียบเนี่ยก็คงประมาณนี้แหละนะครับ ทุกคนถ้ายังไงก็ลองไปใช้กันดู ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ลองไปประยุกต์ใช้งานกันดูเนาะ สวัสดีครับ